ครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้เราก็จะมาใส่เลขหน้าในไฟล์ PDF กันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ลุยกันเลยนะครับ พิมพ์คำว่าใส่ เลข เปลี่ยนภาษานะครับ ใส่ เลข หน้า PDF อ่ะขึ้นแล้วนะครับปึ๊บ นะครับไปที่ ilovepdf.com นะครับ เราก็จะมาที่ เลือกไฟล์นะครับ ผมมีไฟล์อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะใส่เลขหน้าดูนะครับนี่ครับ ได้แล้วครับ ตรงนี้เราจะใส่เลขหน้าที่ตรงไหน ตรงกลางหน้ากระดาษไหม ตรงด้านล่างหน้ากระดาษไหม ด้านข้างไหม ด้านข้างล่างบนนะครับเลือกได้หมดนะครับ ผมอยากใส่ด้านล่าง นะครับ อันเป็น เล็ก หรือใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาคำแนะนำก็แล้วแต่นะครับ นะแล้วก็ เราจะรันไฟล์ตั้งแต่หน้านี้ถึงหน้านี้นะครับ เราก็จะรันเลยนะครับ หน้า1ถึง10 มันมี 10 หน้านะครับ มันก็จะเขียนขึ้นไว้ให้นะครับว่า PDF มันมีกี่หน้านะครับ แล้วก็พอได้แล้วปุ๊บ แล้วก็ เปลี่ยนตัวอักษรนะครับ เราจะเอาขนาดเท่าไหร่ 14 ไหมหรือ 16 16 นะครับเพื่อให้เป็นมาตรฐานนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เลือกตัวแบบอักษรนะครับเป็น แล้วแต่เรานะครับ Impact Arial หรือ Time New Roman ก็แล้วแต่นะครับ ผมใส่ Time New Roman ก็ได้ ผมทดสอบดูนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าใส่เลขหน้า คลิกคำว่าใส่เลขหน้า มันจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลด PDF ที่ใส่เลขหน้าแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ นี่ครับ มันก็จะขึ้นไฟล์นะครับใส่เลขหน้า ใส่เลขหน้า อันนี้เป็น ไฟล์ที่มันมีเลขหน้านะครับ อันนี้คือมาใส่เลขหน้าสังเกตผมเลือกด้านล่างเห็นไหมครับ ก็จะมีเลขหน้าให้เรา นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ การใส่เลขหน้าใน PDF ง่ายนิดเดียวครับ นอกนั้นยากหมดนะครับเอาล้อเล่นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ วันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ